เจ้าของร้านค่ะ เจ้าของร้าน
พี่แอม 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 พี่แอมเชิญค่ะ
ขอให้เกียรติคุณแอมค่ะ เชิญค่ะ
สั้นๆ แต่มีความหมาย
ร้าน
สั้นๆ อย่าสั้นเหมือนคนข้างหลัง
วันนี้ต้องขอให้น้องมีความสุขมากๆ นะคะ สาเหตุที่จุดเทียนสามเล่มให้กับน้องมันมีความหมาย เล่มที่หนึ่งไม่ใช่พระพุทธธรรมคือพ่อของเราให้นึกถึงพ่อ เทียนแท่งที่สองก็คือแม่ เทียนแท่งที่สามก็คือตัวเรา เพราะฉะนั้นมีพ่อมีแม่มีตัวเรา จึงได้มีเกิดในวันนี้
ค่ะ
แล้วก็ขอให้น้องถืออยู่สามตัว คือมอม้าสามตัว มอที่หนึ่งคือความมั่งมี ก็คือมั่งมีความสุข มอม้าตัวที่สองคือมั่งคั่งด้วยความร่ำรวย และตัวที่สามมั่นคงความดีตลอดไป
ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ ลึกซึ้งด้วย
ว่าสามมอคืออะไรนะคะ ก็ค่ะ ก็คนสุดท้ายคือดิฉันเองค่ะ จะบอกว่ามองไปแล้วบ้านเราเล็กก็จริงแต่บ้านเราอบอุ่นนะ มองไปทุกคนยิ้มหมดหน้าตาสดใส ก็พี่เป็นตัวแทนให้ชมรมก็อดซิลล่านะคะ พี่ก๊อตมาอยู่แล้วค่ะ พี่ก๊อตมาอยู่แล้ว บอกแล้วว่าเช้านี้บอกว่าวันนี้วันเกิดน้องนะ ที่ทำขนมหวานมาที่พี่บอกว่าเขามีโรงน้ำตาลเองเหรอ ทำไมน้องทำขนมมาให้พี่กินนะหวานหวาน พี่ก๊อตจะพูดคำว่าหวานหวาน น้องเขามีโรงน้ำตาลเองเหรอ จ้ะ บอกแล้วเมื่อเช้าบอกแล้ว ก็พี่จิ๋มก็ขออวยพรให้น้องนะคะ และทุกท่านในนี้ ขอให้ทุกคนประสบความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผ่านไปแล้ว ทิ้งมันไปให้หมด นับตั้งแต่ชั่วโมงนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ เพื่อนดีมิตรดี พ่อแม่ก็ดีอยู่แล้ว พี่น้องลูกเต้าดีหมดค่ะ
วันนี้นะคะ น้องก็ขอบคุณพี่ๆ นะ น้องไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วไง แล้วขอบคุณพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆ คนที่มางานวันนี้นะคะ น้องรักทุกคนเท่าเทียมกันหมดเลย
ร้องตามแล้วอ่ะ อย่าร้องนะ
ขอบคุณพี่ที่จัดเค้กแล้วก็เพื่อนรัก
ไม่ต้องร้องไห้ คืนนี้จุดเทียนเล่มที่สี่
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะ เรารักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ มีอะไรก็หันหน้าคุยกันเนาะ เราอย่าหันหลังคุยกัน ถ้าหันหลังแล้วเราจะคุยกันไม่รู้เรื่อง มีอะไรก็ถามกันตรงๆ ว่า เออ เธออะไรอย่างเงี้ย เราจะได้มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะคะ น้องขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
พี่ก๊อตอะเคยพูดเสมอจำได้ไหม ทุกงานเลยก็พี่น้องเราก็ซิล่าทั้งหลาย จงสะพายเป้ไว้ในข้างหลัง มีอะไรก็รักและให้อภัย ให้อภัยอะสะพายไว้ข้างหลัง อย่าเอามาใช้ข้างหน้านะคะ แล้วให้เรารักกัน พี่ก็จะพูดตลอดเลยว่าต้องสะพายเป้ การให้อภัยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นิดหน่อยบางทีโกรธเคืองกันด้วยไร้สาระ แล้วเราก็ไม่ได้รักกันแล้ว ถูกไหม เออ ก็ยังไงพี่จิ๋มก็เนอะ
ที่น้องมาอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะว่า น้องได้มารู้จักน้องเอื้องนะคะ แล้วก็เพื่อนรักคือครูเล็กค่ะ ดึงน้องเข้ามาโดยที่น้องร้องเพลงไม่เป็นเลย น้องเต้นเป็นอย่างเดียวนะ ตัวตนของน้องคือชอบเต้นอย่างเดียว รำกลองยาวได้ แต่เพลงเนี่ยเพิ่งมาเป็นที่ร้านพี่ก๊อต แล้วก็ซ้อมๆ ไป ก็คือมีความสุขตรงที่ว่ามาเจอน้องๆ และเพื่อนรักที่ดีๆ ทุกๆ คน ตรงนี้น้องถึงได้มาจุดนี้ ถ้าน้องไม่มีใครรักน้อง น้องก็คงไม่มาแล้ว เพราะคงจะอยู่แต่สวน อยู่แต่สวนมะม่วงนะคะ ตอนนี้มะม่วงติดเต็มบ้านไปหมดเลยเนี่ย ลูกสาวบอกให้ไปช่วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เทียนดับพอดีเลย เทียนดับหมดพอดี
Happy birthday to you.
สุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็